มาตรา 697 ครับเป็นกรณีเจ้าหนี้ทำให้ผู้ค้ำประกันไม่อาจเข้ารับช่วงสิทธิ์ครับถ้าเพราะการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งของเจ้าหนี้เองเป็นเหตุให้ผู้ค้ำประกันเนี่ยไม่อาจเข้ารับช่วงได้ทั้งหมดหรือแต่บางส่วนในสิทธิก็ดีจำนองก็ดีจำนำก็ดีและบุริมสิทธิ์อันได้ให้ไว้แก่เจ้าหนี้แต่ก่อนหรือในขณะทำสัญญาค้ำประกันเพื่อชำระหนี้นั้นท่านว่าผู้ค้ำประกันย่อมหลุดพ้นจากความรับผิดเพียงเท่าที่ตนต้องเสียหายเพราะการนั้นครับ ในมาตรา 697 จะเป็นเรื่องของกรณีที่เจ้าหนี้เนี่ยทำให้ผู้ค้ำประกันไม่อาจเข้ารับช่วงสิทธิ์ได้ครับซึ่งสิทธิตามมาตรานี้ครับจะต้องเป็นสิทธิที่ให้อำนาจแก่เจ้าหนี้เหนือทรัพย์สินของลูกหนี้ครับทำนองเดียวกันกับจำนองจำนำหรือว่าบุริมสิทธิ์นะครับหากไม่ใช่สิทธิเหนือทรัพย์สินนะครับก็ไม่ทำให้ผู้ค้ำประกันเนี่ยหลุดพ้นจากความรับผิดครับตัวอย่างเช่นการจำนองจำนำหรือว่าบุริมสิทธิ์โฉนดที่ดินนะครับเป็นเพียงเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ในตัวทรัพย์เท่านั้นครับการที่จำเลยที่1นะครับมอบโฉนดให้โจทก์ยึดถือไว้ไม่ทำให้โจทก์มีสิทธิ์ใดๆในตัวทรัพย์ก็คือที่ดินตามโฉนดนะครับการที่โจทก์เนี่ยคืนโฉนดที่ดินให้แก่จำเลยที่1ไม่ทำให้จำเลยที่2ผู้ค้ำประกันครับหลุดพ้นจากความรับผิดโดยการกระทำของเจ้าหนี้ที่จะเป็นเหตุให้ผู้ค้ำประกันไม่อาจเข้ารับช่วงสิทธิ์ได้นั้นนะครับจะต้องเป็นการกระทำก่อนการได้รับชำระหนี้จนครบครับหากเป็นการกระทำภายหลังชำระหนี้จนครบถ้วนแล้วเนี่ยย่อมทำให้ผู้ค้ำประกันยังไม่หลุดพ้นจากความรับผิดครับต่อไปมาตรา 698 ครับเป็นเรื่องของกรณีหนี้ประธานระงับครับอันผู้ค้ำประกันนั้นย่อมหลุดพ้นจากความรับผิดในขณะเมื่อหนี้ของลูกหนี้ระงับสิ้นไปไม่ว่าเพราะเหตุใดๆครับความระงับของสัญญาค้ำประกันนะครับก็จะต้องเกิดขึ้นในกรณีที่หนี้ประธานระงับไปนะครับผู้ค้ำประกันเนี่ยจึงจะหลุดพ้นจากความรับผิดครับซึ่งเหตุที่ทำให้หนี้ระงับไปก็มีอยู่5กรณีด้วยกันก็คือการชำระหนี้การปลดหนี้การหักกลบลบหนี้การแปลงหนี้ใหม่รวมทั้งหนี้เกลื่อนกลืนกันครับตัวอย่างเช่นกรณีหนี้ประธานที่ขาดอายุความนะครับจำเลยที่1ในฐานะลูกจ้างโจทก์เนี่ยหลุดพ้นจากความรับผิดเนื่องจากหนี้ของโจทก์ขาดอายุความครับจำเลยที่2ในฐานะผู้ค้ำประกันการทำงานของจำเลยที่1ย่อมหลุดพ้นจากความรับผิดไปด้วยครับตามมาตรา 698 ครับต่อไปมาตรา 699 ครับเป็นกรณีผู้ค้ำประกันบอกเลิกการค้ำประกันครับการค้ำประกันเพื่อกิจการเนื่องกันไปหลายคราวไม่มีจำกัดเวลาเป็นคุณแก่เจ้าหนี้นั้นท่านว่าผู้ค้ำประกันอาจเลิกเสียเพื่อคราวอันเป็นอนาคตก็ได้โดยบอกกล่าวความประสงค์นั้นแก่เจ้าหนี้ครับส่วนวรรค2ในกรณีเช่นนี้ท่านว่าผู้ค้ำประกันไม่ต้องรับผิดในกิจการที่ลูกหนี้กระทำลงภายหลังคำบอกกล่าวนั้นได้ไปถึงเจ้าหนี้ครับ หลักที่สำคัญนะครับก็จะต้องเป็นการค้ำประกันกิจการเนื่องกันไปหลายคราวแบบไม่มีกำหนดเวลาซึ่งเป็นคุณแก่เจ้าหนี้ครับมันก็หมายถึงเป็นสัญญาที่ก่อให้เกิดหนี้ที่ต้องปฏิบัติต่อเนื่องกันไปอีกหลายคราวนะครับเช่นการค้ำประกันการทำงานของลูกจ้างนะครับก็เป็นการค้ำประกันเพื่อกิจการ ต่อเนื่องกันเป็นหลายคราวนะครับโดยไม่มีกำหนดเวลาผู้ค้ำประกันเนี่ยมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้ครับในอนาคตเมื่อบอกเลิกสัญญาแล้วเนี่ยผู้ค้ำประกันก็เป็นอันหลุดพ้นจากความรับผิดสำหรับหนี้ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นครับแต่ก็ยังคงต้องรับผิดในหนี้ที่เกิดขึ้นก่อนบอกเลิกสัญญาอยู่ดีครับต่อไปมาตรา700ครับเป็นกรณีเจ้าหนี้ผ่อนเวลาครับถ้าค้ำประกันหนี้อันจะต้องชำระณเวลามีกำหนดแน่นอนและเจ้าหนี้ยอมผ่อนเวลาแก่ลูกหนี้ผู้ค้ำประกันย่อมหลุดพ้นจากความรับผิดเว้นแต่ผู้ค้ำประกันจะได้ตกลงด้วยในการผ่อนเวลานั้นส่วนวรรค2ครับข้อตกลงที่ผู้ค้ำประกันทำไว้ล่วงหน้าก่อนเจ้าหนี้ผ่อนเวลาเนี่ยอันมีผลเป็นการยินยอมให้เจ้าหนี้ผ่อนเวลาข้อตกลงนั้นใช้บังคับมิได้ครับ ส่วนวรรค3ความในวรรค2มิให้ใช้บังคับแก่กรณีผู้ค้ำประกันซึ่งเป็นสถาบันการเงินหรือค้ำประกันเพื่อสินจ้างเป็นปกติธุระครับหลักที่สำคัญของกรณีเจ้าหนี้ผ่อนเวลาแก่ลูกหนี้นะครับก็จะต้องเป็นหนี้ที่มีกำหนดเวลาชำระที่แน่นอนครับตามวันแห่งปฏิทินนั่นเองหากหนี้นั้นไม่มีกำหนดเวลาชำระหนี้แน่นอนนะครับเจ้าหนี้จะผ่อนเวลาแก่ลูกหนี้เนี่ยผู้ค้ำประกันก็ไม่หลุดพ้นจากความรับผิดครับส่วนกรณีที่เจ้าหนี้ผ่อนเวลาแก่ลูกหนี้ครับหมายถึงเจ้าหนี้กับลูกหนี้เนี่ยตกลงกันให้กำหนดเวลาชำระหนี้เดิมเนี่ยยืดออกไปครับโดยการตกลงนั้นจะต้องมีผลผูกพันเจ้าหนี้อันมีผลทำให้เจ้าหนี้เนี่ยจะฟ้องลูกหนี้ก่อนครบกำหนดเวลาที่ผ่อนออกไปไม่ได้ครับแต่หากเป็นกรณีที่ลูกหนี้ขอผัดผ่อนเองนะครับแล้วเจ้าหนี้เนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับหรือเมื่อลูกหนี้ผิดนัด เจ้าหนี้เนี่ยมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาแต่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ดังกล่าวเป็นเวลานานอย่างนี้นะครับเช่นนี้ยังไม่ถือว่าเป็นการผ่อนเวลาให้แก่ลูกหนี้ครับตรงนี้ต้องดูเป็นกรณีไปนะครับส่วนถ้าเป็นกรณีที่ผู้ค้ำประกันเนี่ยตกลงด้วยในการผ่อนเวลาครับผู้ค้ำประกันย่อมไม่หลุดพ้นจากความรับผิดครับ ก็คือหากการผ่อนเวลานั้นผู้ค้ำประกันเนี่ยได้รู้เห็นและก็ได้ให้ความยินยอมด้วยแล้วเนี่ยผู้ค้ำประกันก็ยังคงต้องรับผิดต่อเจ้าหนี้อยู่ดีครับ ต่อไปมาตรา 701 ครับผู้ค้ำประกันจะขอชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ตั้งแต่เมื่อถึงกำหนดชำระก็ได้ครับวรรค2ถ้าเจ้าหนี้ไม่ยอมรับชำระหนี้ผู้ค้ำประกันก็เป็นอันหลุดพ้นจากความรับผิดครับมาตรา 701 จะเป็นเรื่องของผู้ค้ำประกันขอชำระหนี้เมื่อถึงกำหนดครับผู้ค้ำประกันขอชำระหนี้เมื่อถึงกำหนดและเจ้าหนี้เนี่ยไม่ยอมรับชำระหนี้ผู้ค้ำประกันย่อมหลุดพ้นจากความรับผิดครับตามมาตรา 701